ไปวะไปแล้ว การทันด้วยนะแล้วก็หายกันไปนาน ทุกช่วงเวลา หลายสัปดาห์เลย เราก็จะมาพูดถึงเรื่องที่เราหายกันไปเพราะอะไรทำไมผมไม่ถึงลงคลิปทำไมผมไม่ถึงแบบ ลงคลิปบ่อยปกติผมลงคลิปบ่อยใช่ไหม พอมาสมัยนี้ แทบจะไม่ลงคลิปเลยเพราะทำไมถึงไม่ลงคลิป เพราะ ผมคนอย่างนึงนะผมบอกตรงๆเลย ไม่ได้ขี้เกียจนะ แต่ผม ไม่มีความมั่นใจว่าผมจะทำคลิปมาดีหรือเปล่า มีคนดูหรือเปล่ามีคนกดติดตามหรือเปล่ามีคนกดแชร์หรือเปล่ามีคนกดไลค์หรือเปล่า คลิปที่ผมทำมาเนี่ยแทบจะไม่มีคนดูหรือไม่มีคนดูด้วยซ้ำ และพูดถึงเรื่องไม่มีคนดูเนี่ย ขอร้อง กดไลค์ ติ๊ดเดียวมันไม่ตายหรอก แทบจะไม่มีใครกดไลค์เลย ผมก็จะมาทำคลิป แนวไฮไลท์ ก็ หายกันไปนานเลยเนาะ ทุกคนต้องแบบ ไม่คิดถึงแล้ว ก็แบบหลายสัปดาห์2 สัปดาห์3 สัปดาห์ได้ที่ไม่ได้ทำคลิปเลย นะ ขออภัยด้วยที่แบบ เนี่ยพอทำคลิปแล้วแบบปากสั่นๆขออะไรเงี้ย นะ เวลาทำคลิปทำไมไม่รู้มันเก้ๆกังๆอ่ะเหมือนแบบไม่กล้า แบบ พูดสิ่งที่เราอยากได้พูดสิ่งที่เราต้องการ ผมพยายามทำคลิปมากแค่ไหนทุกคนก็ไม่กดไลค์ให้ผมเลยดิ อะไรวะ อ้าว เดี๋ยว ลืมตั้มปุ่มลืมตั้มปุ่ม ลืมตั้มปุ่ม โทษทีลืมตั้มปุ่ม อะไรวะ
ฉันมีสิ่งนี้
มันต้องยิงตัวอย่างเดียวเว้ย เอ้ยต้องยิงหัวอย่างเดียว ถ้ายิงตัวไม่ตาย ไอคนที่เล่นแบบนี้คือแบบต้องเล่นอะไรเป็นจริงๆนะ โอ้เน็ตแหลก เน็ตแหลกทุกคน ไม่ ยิงตัวแบบ มันไม่ค่อยขึ้นเท่าไหร่ เดี๋ยวนะ แหลกแหลก แหลกแหลก โอ๊ย ทำไมเดี๋ยวสองคน วัยรุ่นครับทรงเพลง วัยรุ่นครับก็ได้ เราไม่สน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  ทำไมอ่ะทำไมเราโดนลุมวะ อุ้ยคนนี้หัวเป็น จะกับปัตตาปสิลูปัตตามา ล้ม ล้ม เรียบร้อย โอ้ชุบกูเรียบร้อย เพื่อนตาย ทุกคนดูกันคันหมดเลย เฮ้ย จริงไงนะจูบไอ้เหี้ยมันไม่ได้ไง ไม่น่าเหลือเชื่อเลยอยากจะเป็นไปแล้วอ่ะ <laughs> มันเป็นไปแล้วอ่ะ ได้จูบทุกคนเห็นไหม เห็นไหมผมไหม ได้จูบเลย โคตรเก่ง ได้จูบมันไม่ได้แล้ว ยิงหัว ไม่ยิงหรอกไม่ ยิงหรอกไม่ยิงหรอก ติดต่อ เกิด นี่แหละ สอบหลอ ตาย มึงเอาเข็มชุบมาว่ะ อาทิ ตัวตึง ไม่ตึงเลยปะ ผมจะให้ดูเว็บตาว่าตั้งค่าผมตั้งค่ายังไง เว็บตาเท่านั้นนะ เอา อู้อู้ ถึงเวลาเปลี่ยนตั้งค่าแล้วสินะ อาทิ ตัวตึง มันน่าจะเขียนว่าอาทิตย์แต่ว่ามันเขียนผิดเป็นอาทิตัวตึง เรียบร้อย ชุบตัวเองได้ เอาเข้าไป อัลลัสนะซวาซิวจัสตินลาซินดูเจน จัสตินมาติลู หัวแตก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  ผมว่ามันพูดอย่างเงี้ยหัวแตกหัวแตก หัวแตกหัวแตก แม่งมันยิงทีละสองนัดเลยเหรอ แมปชื่อว่าลากหัวทุกคนใครอยากเล่นก็เล่นกันได้ หิวน้ำเย็นว่ะ 1-2ไม่ถึงว่าลุมใช่ไหม พัว มันตายยิงมันก็ยิงตอนที่แบบมันยังไม่ใช่ชักกระสุน เรียบร้อยล้มหนึ่ง ชุบได้ไหมชุบตัวเองชุบตัวเองได้ชุบตัวเองได้วะ โอเค โอ้ยมันเลือดมันเหลือเท่าเดิม เพราะเดี๋ยวเริ่มก็กลับมา แตกแตกถ้าแตกแตก แตกสักทีที่คนอื่นจะได้เล่นเนี่ย เรียบร้อย จะให้ใครช่วยได้อะ เล่นโคตรนานกันเลยอะ คนอื่นเขาไม่ได้เล่นสักที เล่นกันโคตรนาน ขนาด3-2ยังไม่ไหวกันเลย ถ้าเขามี2เรามี3ก็ยังไม่ไหวกันเลย สงสัยใครมีข้าวไว้คนเดียวสินะ แต่มันก็ตึงแต่ละคนก็ตึงพอเพียง โดนไปสะดุ้ง หลง สะดุ้งโย อัสโบ พวกกูวัยรุ่นคำเมียโซคำมี พวกกูวัยรุ่นคำมีโซคำมีโซคำมี พวกเจสัตว์เจ้าชื่อแต่ชื่อปัตตัมปี ไม่แตก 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 กูวิ่งคำเมีย แดง แดง โอ้ย อาจจะเก่งน้อยเก่งมากก็ตามฝีมือ ตั้งค่าก็เป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้เราเก่งขึ้นแต่ว่าก็ไม่ได้เก่งอะไรมาก พวกกูวัยรุ่นคำเมีย ไอ้นี่มันเข้าบุกเข้าบุกเข้าบุกอะ เรียบร้อยโดนเพื่อนเก็บ แต่จะเก็บเอง จากคนจะแบบเป็นคนเก็บ
That's right. You think you can take me?
อ้าวออกเกม
You can't.
อะไรอ่ะ แคนไม่มีจ้า ใครอยากเทสเทนตอนนี้ก็ไม่มีแคนนะ แคนได้ออกไปแล้ว เพราะผมเก็บตังค์ให้ถึง 5,000 แล้วผมก็จะ สร้างแคน ใครอยากรู้ว่าแคนผมชื่ออะไรก็โปรดติดตามกันต่อไป เนี่ยแบบจะลากหัวจริง มาดิขอแบบสัก 3-4 หัวหน่อยดิ ขอแบบตึงๆแบบ ตึง <laughs> แบบซุบกันไม่ได้เลยแบบเข้าบุกเข้าบุกอย่างเดียว อย่างนี้ปะ ขออย่างนั้นเลย ลืมซื้อวอ ไปเลยจะได้เร็วมาเลย ล้มชุบตัวเองได้ชุบไป ชุบเองได้ชุบไป ว้าว เดี๋ยวนะไปแหลกไปแหลก ขึ้นมาก่อน ผมจะไม่เกี่ยวหรอกผมไม่เกี่ยว ผมจะไม่เกี่ยวร่องแล้ว ไอ้เหี้ยไม่เกี่ยว เอ้ยมันดีได้ไงอ่ะ ใครก็ได้บอกที ใครได้บอกทีมันดีได้ไง จังหวะนี้เชื่อ เรียนโสยมเชื่อเรียนยม ชื่อเรียนยมจังหวะนี้2-2เนาะเนี่ย ปราสาทโกโจ18นะชื่อมันแป้งแป้ง สิ่งเหมือนคุ้นๆปราสาทโกโจโกโจนี่มันแปลว่า คนผมขาวๆใส่ ที่ปิดตาคุ้นๆ ยิงเสียง ขอสักหนึ่งหัวได้ไหม ยังไม่ได้สักหัวตายซะแล้ว กูไว้ด้วยคำเมีย ลมแล้ว แค่นี้ก็ลบไปหมดแล้วโอ้ยนอ
ไปที่ตรงนั้น
จะรั่ว ล้ม จบ อ๋อ เอาเป้าไว้ตรงหัวมันดูดตัว อะไรวะ มาโต มันเนี่ย ห้อง
พบศัตรูแล้ว
ห้อง โอ้วัยรุ่นวัยรุ่นก็มีนะวัยรุ่นก็มี วัยรุ่นก็มีนะวัยรุ่นก็มี มันตายอยู่ดีอ่ะ เพื่อนฆ่ามันยิงทีละสองนัดสองนัดเลยวะ มันก็โหดเกินมันยิงทีละสองนัด ผมก็ไม่ได้โหดอะไรมากหรอก แค่ตึงๆแบบ เที่ยวอะตึงปิ๊ แล้วเขาออกมา
แก้บ้านอยู่
ฮะ
แก้บ้าน
แกบ้าน